แม่นบ่เอ้ยใบเกลือบ่
เกลือ
แม่นบ่เกลือ
เกลือเกลือ
ปุ๋ย
พุยแต่พ่อจังไงไว้แล้วกินพุย
เกลือ งามอีกเนาะหน้าขาวเปิ้นเปิ้น
นะ
แต่พ่อจังไงไว้เด้คนกินพุยนี่
เออ
คือว่ากินแต่พักแต่หยังนะเนาะ
งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตืดตืดตืด
คนก็กินคือการพุยนี่โอ้ย มื้อนี้แปลกๆมื้อนี้วะ
เป็นเพลงเป็นล่ำเบิด เมก็ดี
เนาะชุดคลิปเลยมื้อนี้อารมณ์ดีชุดคลิปมีแต่อยาก
อารมณ์ดี
นี่
คลิปเลย
ค้อนอยาก
อะยาคอยเห็นปะ
นั่น
ห่างยังอะนะดียังอะนะดียังหายาเจ้านะหายากับบ่บอกแนวใส่มันกับบ่จักเลยโอ้โหเรื่องดียังบ่จัก
คอยมาบอกหนูหันแล้ว
เจ้าให้กันย่านแล้วให้กันแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
คุณพี่น้องเอ้ยมึง
เอาสบายเอ้ย
พ่อทั้งสบาย
สบายดี
สบายดี
บ่
อ๋อเธอมายังอันนั้นคือเหลื่อมยิบเททั้งในคอนะจักบาทอะนะ
บ่
บ่มีของเอซื้อๆ
โอ้ยทำไม
เหมือนของแท้บ่
บ่ยังนะ
บ่แม่น
สิหอยคำมึงไงบ่ได้มาสองสามหมื่นก็จน
ทำไมทั้งพี่น้อง
ได้สิหอยคำโอ้ย
ข่อยคิดว่าอันเจ้าเอาหยังได้ผม
ว้าย
ไม่ยังอะนะ
หมูฮู้
อูดยุงบ่มาได้ใช้จันสบาย
กล้องยังหมูฮู้พี่น้องเลยทางใหม่ป๊อโทุลูกบึ้นนี่ฮะ
ฮะ จะมาแต่ใช้เอ้า
สบาย
ไม่ยัง
ก็น่ะ
ไม่กันสันทีแล้วบ่
คุณพี่น้องเอ้ย
อ๋อสบายดีเด้อทางนั้น
บ่เข้ามาพี่บ่
ข่าวอยู่นี่
บ่ป่าทู
อยู่กับง้อยลงเองไม่กันสันกะ
ต่อไป จำได้แต่ไอ้ปลาทู
มันฮ้อนบ่เนาะ
เยี่ยมนฮ้อนเดิ
มันฮ้อน
เออมือนี้เห็นงามปั่นนักเอกแค่นี้ฮะ
มาใช้จะมาแต่โรงเรียนบ่
บ่คอยมาแต่คอเงินคอเงินนำพวก
เฮ็ดเฮ็ด
FC เขาบ่ให้
ของเงินน้ำไผ่น่ะ
เจ้าขอน้ำไผ่น่ะน้ำขาวเบาบ่คือเห็นเพิ่นอยู่เพื่อนป้าแตวฮะ
เพิ่นบ่ให้เจ้าบ่
อ้าวเพิ่นไปหยอกผู้สาวกึกอยู่หั่น
อืม
มีผู้สาวเกิกอีก
เอาแล้ว
มาแต่โนนสูง
เออมาใหม่บ่
หากบ่งามสั่นสบายนะ
เมียบักเถิดเมียเก่าเถิด
เอ้าทางเว้าไปซั่นแท้
เนาะช่างว่าแต่ไปเขาในเพิ่นแล้วไป
ไปใช้ผัวเจ้าไปใช้เดี๋ยวนี้น่ะ
มันไปหยอกผู้สาวกึก
ผัวเจ้าก็ไปพูด
อ่า
แม่บ่ไปเบิ่งดูฮะ
เอ้า ให้ว่าเราอยู่นี่
เจ้าจังว่า
นี่แหละพวกคอยนี่
อ้าวโธ่
เอ้าหา
อันนี้บ่
ไผบัดนี้
เรื่องใจจังหน่อยสาวอินให้แล้ว
เอา
ฮ่าฮ่า
เนาะ
หาเรื่องใจตัวที่ตัวใด
บ่จักฮอดชื่อจักแต่ชื่ออ้ายปลาทู
อ้าวประตูมามันคอยไหวนะ
ปลาทูมามัดไว้ว่าซั่นพี่น้อง
แม่นบ่
หาหรอกเราจะไปหาจอกชาวกึ่งแล้วนอนอยู่
ได้บ่เถิดนะ
ไอ้เธอไปเจ้าสาว
ขอเถอะ
หนาเว้าละจังกันเนาะ
หยุดอย่าติง
เอ้ยเราอยู่นี่
เฮ้ย
โอ้นอนโกนก็
ปาดโถ
โอ้
เป็นยังไงนั่น
หนึ่งวันคือตอมมึนบึ้นอยู่
มันว่าจิ้วทำพี่น้องเอ้ยว่าให้ซีพังเป็นแปรรถนี่หายเป็นเป็นยังบ่เถิดเป็นอะไรดินี่
แม่ปูเปรี้ยวอีกเลย
มาแต่เลาะบ่นี่
แล้วมันเหี่ยวใช่ส่งมาจักอันน่ะก็เปียก
ว่าบ่
เออ
อ๋อขอโทษเนี่ย
แม่นว่าไม่ไหว
มาทำงาน
จะส่งเจ้าเบิ่งอยู่ฮะ ทำงานทำงานตกเลง
โอ้
ผักกะลีดิฮะเป็นยังไงคือว่าหามงานสบายมันป่วยตรงเต็งบ่
อ้าวไปหาเซิงกะลีลายกระติดเอ็ดเฮ้ย
เอาแล้ว
ไผน่ะ บ่เทิดนะ
มาเถอะอืม
แม่นบ่บ่เทิด
เอาไปตัวทีบเลยบัน
บ่แม่นดอกเอาเสื้อขาวผูกไว้เด้อมื้อแรงยันเราไปคันว่าแน่น่ะ
อืมไปลอยอยู่มื้อนี้เนาะ
กินข้าวกับพี่เลิมื้อนี่สบาย
อืม
กินข้าวกับยังมื้อนี่ฮะ
กินกันมา
กินข้าวยังมียังติดนี่ เปิดเด้อ
เกิด
จึ๊บอ๋อข้าวเต็มทิศบ่รู้คือเห็ดงามแท้มื้อนี้ฮะ
บ่มีอ่ะ
ไปลอยว่าเพิ่นเอิ้นนั่นนี่
อย่าไปเชื่อก
โอ้ยถามแหน่
เอาเงินมากคันจะคามเลย
อ๋ออยากได้เงินนี่
ถามก่อน ยังไม่ทันถามอยากได้เงินเลย
เว้ยกระเป๋าหมดสิบ
คิดไปก่อน
เจ้าหน่อยแล้วจีเอาดิ
เดี๋ยวเราถือว่า สิแตก
ฮะ สิบบอแตก
เลข เลขของยังมะเร็งนี่
ไม่รู้จัก
เอ้าคันว่าอยากได้เงินก็บอกแล้วดิ
เนาะ
อ่า
โอ้โห
ฮ่า
คันบอกไอ้ายถึงมืออื่น ชื่อลำง่วงไม่ลาบคันบอกคันบอกถึง
มาจากไม่ใช่น้ำแข็งมีปะ
บ่มีแล้วไอ้ายก็อยากอยู่น้ำแข็งเลยนี่ฮะ
จากว่าบ่น้ำแข็งแต่ว่าดงพุงนะ
ใครบ้านหนองพุง
เจ้าเจ้าคือหู้ว่าข่อยมาแต่บ้านดงพุง
คือจักว่าว่าจุก้อยไปบ้านหนองพุงคือหูวะ
อ่า
เจ้าคือหู้
สู้
ฮะ
เจ้าก็ฮู้
อ่าเรา
มีคนบอกนะ
เก่ง
แม่นแหล้วบางนี่เนาะ
มีคนบอกฉันโมโหหรอกอันนี้
เออ
มีไปบอก
ต้องมีคนบอก
อ้าวเจ้าเคยไปบ้านดงพุงมาแม่นปะ
เคยไปอยู่หักมือนี่เนาะ
แมน
เพื่อนว่า
ไปว่าจะมาขอเลข
ปูเงินยังอยู่ปะ
ฮะ
ปูเงินยังอยู่ปะจะรู้จักปูเงินปะ
ยังอยู่อยู่
บ่จังว่าเด้อเนาะ
อยู่เนี่ยเราจะไปใช้เนาะ
ยังอยู่อยู่ผูเงินนะ
เราอยู่ใส่
อยู่หน้าเราคือเก่าหมดแล้ว
เลี้ยงงัว
เฮ้ยไปได้ไปหยอกเราสักวันสิไปหยอกเรากัน
ไปหยอกเราไปช้าง
ว่าเราไปหยอกเรายังมาพี่ยังอยากไปหยอกเราอยู่
เนาะ
มีแต่เราว่าผัก
มา
มีแต่เราผักคอตูตรงๆมาเลยเราว่ะขันไปทั้งคุณนะ
เนาะ
<coughs> เราบอกนะ
อ้าวก็ค่อยจับได้อะไรอันควายคนบันนะเทิงกินกาปูเงิน
บอก
เลย
บอกเลขบอลเนี่ยหรือว่าเรื่องจับควย
อืม
เรื่องจับควาย
โมเมนต์บอกเลขเนาะ
บอก
เดี๋ยวมาบอกเด็กคุยแล้วดิ
แมนโอ้ยเอฟซีโดด
ตกใจวัดเนาะ
เพิ่นว่าสิซื้ออยู่
บ่อยากซื้อก็ซื้อรถเลยควายมันบ่ถือ
บ่ถือบ่ซื้อแล้วเบิ่เงินเนาะเงินบ่มีบัดให้ใช้ชื่อเลขควายบัดนี้พี่น้อง
อืม
อืมว่าต่อ
เอ้ย
ไม่ยัง
ใส่ไปจังหมักพริกเนี่ย
หมกพริกแขงหูเจ้านอกกระแซบ
บ่แซ่
เก่งอะไรฮะ
โอ้ตาย
โอ้
อาเธอได้ยังสู่กินมื้อนี้ตอนเที่ยง
มาช่วยกินกระปูหนึ่ง
หนึ่งกระปู
ปูหนึ่งแบบได้กระปู
หนึ่งกระปูบ่
แม่น
หนึ่งกระปูกับกระปูหนึ่ง
มันยังเอาเฮ็ดข่าวใส่
อืม
คือกัน
กล้องแล้วกระจูดไล่ยุงบอกคือว่าในไหน
แม่น
เออ
เออไล่ไล่ยุงตอนเว้นมา
ไล่บ่เถิดแล้วเจ้าบ่เถิดแล้วนอนอยู่เทิงกันเนาะเราเป็นไข่บ่บ่เถิดนะ
<laughs>
แล้วเป็นไข่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเราเป็นไข่พี่น้องขอเถิดไข่ยังก็นี่ฮะ
เราเป็นใครลูกสาวเกิดวะ
ไข่ใจบ่เถิดพี่น้องเนาะอ้าโถ่
มันเฮาไปเที่ยวเมิดคืนกลับมาเอายามเศร้า
ฮึบ ขึ้น บ่เถิดกันบ่บ่เถิดกันบ่ยันแม่นแบบนี้ฮะ ไปเห่าเบัดคืน
มีน้ำแข็งอยู่น้ำกระติกทางอยากขอได้เพราะ
เนาะ
เนาะ
ง่ายๆว่าอยากขอเงินนะนี่
เอ
แผนมาใส่แผ
อ
เออใช่เพนวะ
นวะ
แขนสูง เนาะเพิ่นนี่
เพนจูงอันนี้
ละว่าในกระติกนี่มีแต่น้ำก้อนแล้ววะบ่มีน้ำแข็งอีกบ่แล้ววะ
มุยน้ำแข็งจะดีดิ
แม่น
อืม
มันมีน้ำแข็งหลอด
บ่มีน้ำแข็งหลอด
มีแต่น้ำแข็งมุน
น้ำแข็งมุน
อืม พากันไปเฮ็ดหยังเมื่อคืนนี่คือว่าหิวนอนหิวหยังแท้ฮะ
ดวงใจเอ๋ยทำไมไม่เคยลืมเขาหลัง
บ่
อ้อ
อืม
เมื่อถึงความหลัง
ลืมหมดกำลังลืมเขาหลังผูกคอต่อแขน
เฮ้อ
โอ้น้อแพนคนผู้แท้ เอาไปหาลองเพลงศาสตร์เพลงกันปะ
เพลงชาติหยังอะนะไอ้ห้องเพลงชาติหยังสิเป็นอันนี้บ่แพ้เจ้าแล้ว
เอา
จะห้องก่อนเอาเพลงชาติหยังเอา
ศาสตร์ลาวตั้งแต่ได้มา
แต่แต่ แต่แต่
ลาวถูก
แต่แต่
ทั่ว
แต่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 
หน้า เซินสู่สุดใจ
โอ้ย
ห่วมแหงห่วมจิตห่วมใจ
มื้อนี้
แต่แต่
สมัคร
แต่
อารมณ์ดีว่ะมื้อนี้เนาะ
กันเป็นกำลังเดีย
แต่แต่ แต่แต่แตต่
ว เด็ดเดียวพร้อมกันก้าวหน้า
แต่
บูชาสู่เกียรติของเราทรงเสยใส่สิทธิ์เป็นเจ้า เราถูกสนเผาสามือภาพกันบ่ให้ภูมิจากกพัดและพวกไทยซาดเข้ามารบกวน เราต้องมวนสู่เอกราช อินสาลภาพของสารเราไว้ ตัดสินใจสู้สิ่งเอาใส่ภาษาก้าวไป สู่ความวัฒนา
แตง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 
อืม โอ
ปับหมักชิบ้ เก่ง
มีน้องงั้นปะ
เก่งอะลิ
ไอ้เธอเราลองประจบ
เย้รางวัลชมเชยคักคัก
อุ้ย
เอาเฮ็ดจังได๋ชะอ้ายบ่มีเงินเนี่ยให้รางวัลชมเชยกันเลยแล้วตบมือให้นี่
ของพี่นี่จะได้รางวัลด้วยเนาะ
โรงเรียนมาจ่อยเลยมีนักเรียนดี ถ้าสมศรีเป็นคนสลาดบ่ได้ขาดการลาวบทเรียน
ดาวบ่ทองนะบัด
โอ้เนาะ
ใจพักเป็นอดทนเบิกบัน สิ่งเดือนสันได้คะแนนทุกปีคะแนนดีไปไปไกลหองว่าวตึกสองความสามัคคี <laughs>
เป็นเบิดเนาะ
มาเธอเราได้เฮียนเศร้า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 จะยามาเว้าเลย
เป็นเบิด เศร้าๆเจ้าอย่ามาเว้าคอยเลี้ยงลูกสาวจนกลัวสิไงว้ายว้ายอุ้ย
เจ๊
อย่าปากอย่าปาก
พอก็เล่ากับแซนหาคือเก่า
อย่าเว้าอย่าเว้าว่าเถิดเราจะได้ยินอย่าเว้าเฮงอย่าเว้าดัง
เว้ยก็มีเน็ตข่าวได้บัดนี่พอกันไป
ไอ้ตอนจะใส่กันแหละ
เพราะว่า
แล้วคือจูดนั่นนี่อยู่
เราเลี้ยงลูกสาวจนกลัวสิไง
นี่
เออเฮ็ดขาวเฮ็ดขาวอันดอกเฮ็ดขาวเท่าแล้วบ่นี่
ของเราเลยเนาะ
เฮ็ดข่าวเฒ่า
อืม
มาเผาไพ่บัด
แม่นผู้ใดได้มาสบายครับ
เฮ็ดข้าวเอ้ยจันเอาไว้แล้วก็ไม่ได้กินก็ลืม
มันแห้ง
มันแห้ง
ก็เลยเอาอีก
เฮ็ดขาวแห้ง
อ่าตัว
พากันไปก้านใช้ไปกบบ่อยเถิดเราจังเหงานอนน่ะฮะ
ใส่เป็นกบบ่
ได้ใช่กบน่ะ
กบแมลงเขาจะสิแกง
เบิ้งฮะ
เฮ้ยน่ะ
ว่าเจ้าบ่ได้กิน
ในหม้อหนึ่ง
หม้อหนึ่งเปิดเบิง
หมูมีนะบ่ยังหนูเออหมูหนึ่งตัวนี้บ่
ว่าจ้าแม่นอลีอ๋อโถ่พี่
อ๋อตัวใหญ่แท้วะ
ไอ้โต
น้องจน
กบสี่ตัว
ไอ้โต
เครื่องจนเครื่องอัน
เนาะ
กบสี่ห้าตัวห้าตัวน้อย
นี้ ลายได้อพี่น้อง
เจ้าเวียนหอยกินกบบ่คือขังไปนำกัน
บอก คอยบ่ย่าน
หอยกินกบ
ไม่อ่านดิ
เราอยากแต่กบกินเดือน เนาะกินแต่เว้น
บ่ย่านแต่กบกินแสงตะเวนเดี๋ยวนี้เห็นแต่กันขากกืนแสงตะเวน และกบฮิตนะค่อยกินเลย
อืม เออสิแหละอัน
ไม่ยังโกผิดนะ
เจ้าพูดดอกคอยบ่บอกความลับบ้านที่น้ำอ้อยกบฮิตเคย
ทั้งทั้ง ทั้งคากบ่
อุทัยทะ
บ่แม่น
อุทัยเทวี
ทั้งคากกันนะโกผิดกะ
โอ้ไทยเธอเวะ
อุทัยทีอุทัยทีวี
โอ้ไทยเธอเวะ
อุทัยทีวีสิแหละ
โอ้ไทยเธอเวะ
สบายมือนั่นไอ้าย
เอ็งเกิน
เลื่อนไปในโทรศัพท์เห็นสิแหละ
เอ็งเกิน อายาซา
สวัสดีครับพี่น้องคาราบาวคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่สิแหละ
สวัสดีค่ะพี่น้องคาราบาว บอแม่
แม่งค่ะ
สาเอ้ย แม่ปูเปลี่ยวไก่จะเกี้ยวลงทอรูปสวยกระจอก เป็นแม่มุดแก่ตายอะปากเธอซิดไม่น่าเกิดเป็นทราย
อืม เออ
จะเอาทานไทยจัดให้เธอกิน
เจ็ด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 
เธอจัดการหาความวันไม่มีปลาร้าข้างปีสันหมินชักกินเอะโอ้ยฉันปีดตรงนี้ขอวิทอย่าสเตอร์เป็นชิ้นอายุดูถูกใจคน ให้หมูดองสิงกากากำตลาดในนั้นก็ไม่มีใครชนล็อก
จืดจืดจืด
อย่างเธอเหมือนขยะทางถนน ฉันไม่ชาละวนมองแล้วทุเลศ แม่ปูแก่หากจึงเหลือเศษ
วาย
เธอก็เหมือนเปรตข้อเศษบุญเศษทาน แม่ปูเปลี่ยวนั่งเนียวเข็ดฟัน
วาย
ยกให้ปีนั้น ฉันยังคิดหนา
อุ้ย
แต่เธอคิดนั่นละเมอลืมฝันแล้วยะ ก็ความเปรี้ยวดาวมาดันมาตามมามั่วมาปริงมาปรานมาเกลือนมาไฟเปรี้ยวจิตยังชิดใจเออเปรี้ยวจิตโอ้ยแม่ตากับเราที่เข็ดมา
ยัง
ไปแล้ววันนี้โอ้ย
โอ้ยเปียจี๊ดโอ้ยเปียจี๊ด
ฮะ
ไล่ไปเลยเจ้าหน่อยเราจะปลุกในเถิดลงมาพอด
อ่า
เนาะ
กัน
เฮ้ยเฮ้ย
รู้ว่าพ่อนไหมดิ
ขึ้นไปแล้วอย่าไปกำหำแล้วแล้วห้องตายแล้วบ่เถิดนะ
แล้วนอนไปผักหอมพอผักหอมอยู่
สบายมันธรรมดาเด้ แล้วสาวใส่ตัวได้คันปลูกยากนี่
บอกคอยมาเอาคือเมียเราดอกเมียเราอีกกึกนะ
คือแบบ
บ่เถิดแล้วเหนียวใส่ผ้าปูบอลบ่คือเอาไป
คืออดอยู่นอนเนี่ยเนาะเรา
อะไร
ตากวะนี่
เราไปหาก้านบ่เนาะ
ก็เราอะไรเราอะไรอะไรอะไร
แบบบ่ตีแน่เนาะ
เราชื่ออะไร
บ่ตีไง
กันว่าเมียห้องเพลง
เออบ่
มันบึ้นนี่กะ
พากันไปใช้อันสบายเมื่อคืนนี่
ขึ้น
มายังที่นอนคือยังเดือแต่ใส่มันบัน
สบายเหนียวใส่บ่เถิดไปซัก
เอ
แม่นบ่สบาย
อ
ขเหี่ยวเหีย
เหี่ยวเฮีย
อื้อ
เอาแล้วบาน
อ้าวบ้านนี่
พะเหนียวนะเจ้าบ่
รถไฟมานะ
มีเนาะ
นี่รถ
รถ
รถสิบล้อ
รถหกล้อรถไง
เหี่ยวเฮียใช่บ่นอนพี่น้อง
ไฟเนาะ
จักบ่เถิดจักสบาย
จัก
ไป
เหนียวบัดนี้
จำได้
ทอดไปยิ้วเข่า
หิวเข่าวแล้วบัดนี้เอาอันไปหาดินลืมกินข้าว
เนาะ
แม่นห้องเพลงไปห้องเพลงมาเมื่อยอยากกินข้าวบัดนี้พี่น้องเฮ็ดจะได้บัดนี้อ้อมกบกับบ่กินกบ
ปิ้งเอากบน่ะสบาย
ปิ้งกับบ่กินเด้
ฮะ
เราบ่กินกบ
เออ เอ้าเราคือใส่มาเห็นไว้ขายบ่
บ่เทิดบ่เทิดกิน
อันนี้จักไปดึงโต๊ะโต๊ะหมม่วงมาจากทางไหนไปไป
ลงโมนะ
ให้มาให้สบาย
ต่ำ
หมม่วงในมันอันนี้มันโมเมนเหี้ยก้างะ
ในนะเรามาปลูกกับนั่นอยู่
โอ้ยได้นาง
โอ้มื้อนี้อารมณ์ดีเนาะมื้อนี้เนาะ
น้องสาวคำนาง
นางมาเด้อมากินต้มไข่ถ้วยไข่ใส่พร้อมมากระพร้อมตรงนั้น
เออเด็กมือ
อารมณ์ดีได้สบายเพิ่นมื้อนี้นะ
มาผูปัด
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตืดสักหน่อย
คุณถามนี่คืออารมณ์แบบแปลกๆใช่ไหมเนาะ
อารมณ์ไม่ใจจังเลยมาตืดสักที
เยอะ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 
ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ด
เยอะเยอะ
ี
เข้าไปในบ้านมันก็ดีนะนี่
เมียมันมาตืดมาต
เฮ้อเฮ้อเฮ้อตืดืตืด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 
ด จะอย่า
มาดู
ใช่หมาใช่ใช่หมาน้อยนะ
ได้ มาหน่อยไม่ขายเลย
ตายไปน่ะ
ขายฟองนกแพะเลยฟองแพะไล่ข้าวอาหารน้ำที่ควรง่าย
บอก
นั่นว่าสบาย
เออ
แมวได้ค่ะ
อืม
ตกเลย
แมว
แมวก็กับคายคือกัน
บาบอดบ่ไปนะ เจ้าบอกคิดฮอดบ่
ตายอันนี้เนาะเดี๋ยวเนาะจะไปหาคอมาเด้อบัดนี้เด้อ
ขอได้มาขายดิ
แม่
สมมติเวียดไปเนาะ
เสียกินยังบัด
กูเราเข้าไปในบ้านน่ะอารมณ์ดีเนาะไหมเนาะ
เข้าไปในบ้านมาอารมณ์ดี
บ่คันมาช่วงช่วงค่ำช่วงแรกนี่เราเสียอารมณ์ดีแบบนี้แหละ
บ่แม่นบ่สบาย
ตอนเช้านะอารมณ์บ่ดีบ่
อารมณ์บ่ใจว่าซั่น
ตอนเช้านี่ตื่นนอนใหม่งูงิดเข้าไป
อืม
คันว่าตกช่วงนี้โอ้ยบ่เว้าช่วยแต่ห้องแต่เพลง
แม่ยังหัวคือว่าเฮ็ดมาแบบนี้บ่คำไผ
เอ้าเพิ่นอยากได้ทางเด้ทางผู้อยู่ในเพิ่นเพิ่นว่า ขอทางพอได้ไปสบายมาสบายแล้วเพิ่นให้เฮ็ดซำนี้ให้เฮ็ดแบบนี้อะนะ
ก็ไม่รัก
อืม
อ๋อ
หัวใจมันโดน
ไปแล้วบัดนี้ไปโยมน้ำมาล้างถ้วยบ่หรือว่ามา
จักสิซื้อไปเนาะ
เอาว่าที่ดินชื่อแบบฮอดพุ่นเนาะ
นึ่งข้าว บัดนี้พี่น้องเอ้ย
พูดแล้วซื้อไปก็ตัดมานี้เห็นว่าจังทางกันเนาะ
อ่า
อืม
พักแล้วบัดนี้ฮะ
เออ แล้วก็นอนเจ็บนอนจมมาดีเนาะ
น้ำเอาไว้น้ำเอาไว้น้ำ จ้า
คือแบบ นอนดึกอยู่เมื่อคืนนี่เบิ่ง
ไม่อะไรหรือว่าไง
ฮะ
ปลูกยังแล้วบอนมาเถิดขุดยังบ่ทันปลูกบ่ทันมีแนวมีนายเนาะ
เฮ็ดหยังบัดนี้อือหือกินหยังว่าสิเอาน้ำขึ้นไปหดพัว
บอ
เออ
มาเข่าบ่
ใช่ไหมเขา
เกี่ยวสิเอาน้ำขึ้นไปสาดใส่ผัวนะ
มาเข้ากินตอนแดงว่าปะ
มาเข่ากินต่อได้บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
มาโอ้นะคำหนึ่งเนาะ
คำนี้ยังมาเข้ากึบ
มากิน ข้าวแรง
อ่า
เปิดสารไข่พงปึ๊บ
อืมมันยังตกผู้โคบเลยกิน
นี่ก่อนเราเพิ่นเอามาขัดนี่นี่
อืม
ถอกจากหรือเปล่านะ
ป๋าถกไปชั้นรูบอนอะไรแล้วนะฮึบฮึบ
เออ
มาเพิ่นเรียกว่าสบายนะ
บ่เร็วคนกับคนคือกันเนาะ
โอ้
ประมาณหน่อยนึงเลย
แค่กินหมูเบิดบ่
อืมไปสิกินน้ำก้อย
บ่เทิดแหล้วเอ้า
เอ้า
มันยังน่ะ
ใส่เกลือให้ยังไงนะมันเค็มแล้วนะ
มาเข้าใส่เกลือบาน
เกลือบ่นั่นน่ะ
แมน
แม่นบ่ไปใบเกลือบ่
เกลือ
แม่นบ่เกลือ
เกลือ เกลือ
อุ้ย
พุยแต่พอจังไงไว้แล้วกินพุย
เกลือ งามอีกเนาะหน้าขาวเปิ้นเปิ้น
นะ
แต่พอจังไงไว้เด้คนกินพุยอันนี่
เออ
ที่ว่ากินแต่พักแต่หยังนะเนาะ
งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตืดตืดตืด
คนก็กินคือการพุยนี่โอ้ย มื้อนี่แปลกๆมื้อนี่วะ
เป็นเพลงเป็นล่ำเบิด เนี่ยก็ดี
เนาะชุดคลิปเลยมื้อนี่อารมณ์ดีชุดคลิปมีแต่อยาก
อารมณ์ดี
นี่
คลิปเลย
ป้อนอยาก
อะยาคอยเห็นปะ
นั่น
ห่างยังอะนะดียังอะนะดียังหางยาเจ้านะหายากับบ่บอกแนวใส่มันกับบ่จักเลยโอ้จักดียังบ่จัก
คอยมาบอกนี่ฮะจ้ะ
เจ้าจะเว่าในนั่นหนาบอกอ้ายในหนา อันนี้บ่อยากบอกอยากปิดไว้อยู่มันกับบ่ฮู้เหลว
อืม
แต่เลขสิออกมื้อแลงก็ยังบ่บอก มื้อนี้ทำไมมันมีความสุขอย่างนี้จริง ๆ จะง่วงหน้าง่วงหลังก็มีความสุขจริง ๆ สบายตืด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 
อุ้ยอุ้ยอีอี
อุ้ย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 บ่
อีอีอี
แม่งอะนะงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
น่าจะกรอกได้สูบยามัน
บอกไปเลย
เราบริสูบหากเห็นสูบกอกเดียวพี่น้องตั้งแต่มากูแต่เก้านี้คลิปละสามมามื้อนี้คลิปหนึ่งกอกหนึ่งมื้อนี้ส่วนเราห้องเพลงเราบ่ว่างมื้อนี้
ระวังสูบเนาะ
แต่เก้าคันเราสูบมีแต่ว่าว่าสามสาวบันซอกว่ะสาวบันซอกกอกยาใหญ่
เออ
เรียกบ่ได้ไม่บ่ล่มมาเที่ยวใต้แต่กอกยาสาวบันซอกบ่ได้เฮ็ดหยังเด้กอกยาใหญ่บ่
มันบ่มีแล้วคุมือนี่เขายาเขาลดผ่อนลงนะ
แต่รุ่นนี้กี้แม่นเนาะ
อืม
แต่รุ่นประตูไม่โต้นี่กี้นั่นกอกยาเขานี่โป้นี่ทำมันซอกนะกอกยาใหญ่นี่เดียวสบายเอ้
เมื่อละหัวสบายบัน
เขานี่โป้นี่
เนาะ
เลยสั่ง
ขีดบาขีดกับไฟอันใส่น้ำมันนะมันกิดสุบปุ๊กมาหนึ่งแล้วมันมอด
จะใจจิตไปได้บ้างไหมนี่
อ๋อเราบ่ได้มาบ่
บอก
ยังไม่เห็นนะบอก
ยังบ่เห็นบ่
บอก
เราเคยมาซ้ำคำไหม
เอ้า ช่วงค่ำๆแล้ว
ประมาณรอบค่ำแล้ว
ซื้อซื้อนมมาพากก่อนว่าจะกินนมดูนี่
แต่เก่า อืม
เบิร์ดบอลเราซื้อใหม่วานนี่
มืดเลย
กินกับไผคือเบิดไวแท้กับเอาเถิดบ่ที่กินผู้เดียว
แต่เก่ายังว่ามีหมาน้อยติ
แม่นหมาน้อยก็ขาย แมวก็ขายว่าซั่นขายตัวเท่าไดนะก็สบาย
ถามใบเขียวเราว่ามันน่ะ
แม่นยังอันน่ะ
ก็หลมน้ำอบบัน
พาตัวหัวไม่ห้อยทางนี้ ได้มาจะใช้นะ
อืม
ได้มาจะใช้นะ
อ้าวเข้ามาเอาให้
ฮะ
เข้ามา
ทางไหนล่ะบัดนี้
เข้ามา
ทางไหนล่ะ
บู
บ่ฮู้ข่อยบ่ฮู
เอ้า
บูจัก
้บ่จัก งงเลยข่อย
สิไปใช้บัตร
เราจะไปใส่
เข้ามาเอาให้
อึบ
ได้หยังนั่นในถุงนะคือว่านัก
ยา
สูบยาบาน
แท้ถุงนะ ได้หยังในถุงนะสบาย มีหยังในถุงคือนักแท้
ได้เครื่องแต่งหน้า
เครื่องแต่งหน้า
เลย
พกผ้าติดโตพี่น้องเลย
ฟู กับไผอีกอะ
เป้า
โอ้ทำไพ่กัน
กับไฟกับบ่ทั้งมาด้า
พี่แจ๊ด
ยวดปิด
โอ้
ปูเอ้า
เอ้า
อ้าวผู้แพ้ล้มพี่น้องแล้วกันบัดนี้
แล้วเจ้าเป้า
เอาอันกระต่อเอา
เคยดิ
มันกระเปลืองเลยวะเดี๋ยวนี้ฮึบตัวนี้กะเอาฮึบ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 อ่า
โหดอะดิสบายนะ
เอา
อ๋อ
กินฮอดไฟย่านเด้อข่อย
มีหยังอะนะ
โอ้ยข่อยนึกว่ามายากล
อ๋อตัว
เอาควันออกทางนี้ เอาไฟลุกบึนเข้าทางนี้
บอกคำยอมเลย
ยอมไปเลย
ยอมเลยบอกครับ
ยอมยอมยอมไปเลย
ถอยหลังข่อย เจ้าคือเก่งแท้บ่คือโหดแท้เจ้านี่
บู
ยอมแล้วเห็นแนวนี้